ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกไปเลยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการแก่ประชาชนชาวไทยไม่ตำบลราไวย์ครับ นายแพทย์กูทักกูเกตกูนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดภูเก็ตนะครับได้จัดทำแผนออกปฏิบัติหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวทั้งเม็ดเนี่ยเก้าครั้งโดยเพื่อช่วยเหลือรักษาป้องกันโรคนะครับส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพอนามัยแก่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านชุมชนโดยมีการจัดบริการให้ประชาชนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้แก่การตรวจบริการโรคทั่วไปบริการทันตกรรมบริการแพทย์แผนไทยกวดคัดกรองมะเร็งเต้านมให้สุขศึกษาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงติดผู้ติดบ้านติดเตียงนะครับผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ทางนี้ได้รับความร่วมมือจากโลกกาชาดจังหวัดภูเก็ตนะครับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขในการมอบอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับขออภัยให้กับกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ผู้สูงอายุนะครับในการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวภูเก็ตครับ
ค่ะก็ได้มีการออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์กับพี่น้องประชาชนที่บ้านไทยไหมหมู่ที่ซ่องตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะโดยมีนายพิเชษปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนางวันดีวุ่นซิ้วนะคะนายกเล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตสมาชิกเล่ากาชาดคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลราไวย์ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนเข้ารวมค่ะทางด้านของนายพิเชษปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านก็บอกค่ะว่าการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อที่จะมุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนได้รับบริการช่วยเหลือด้านสุขภาพอย่างทั่วถึงค่ะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันแหละค่ะ
อืม
นะคะนี่ก็ไปให้บริการกันแค่แค่บ้านโดยเฉพาะที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงก็ไปกันถึงบ้านแล้วค่ะพี่เบาเกลียงนะคะ
ครับ